สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้โอกาสวันหยุดเนาะ มาหนองบัวลำภู กลับมายาม ลูกชาย ก็เลยมาแวะกินข้าวอยู่ร้านนี้ครับนี่ ร้าน ครัวปริญญาเนาะเขาว่าร้านแซ่บเมืองหนองบัวลำภู ครับตอนนี้ใกล้เที่ยง รู้สึกว่าเงียบสงบดีนะครับร้านนี้เขาสิกินหลายตอนแลงยามแลงนะครับ อ่าสมาชิกก็มานี่หนึ่ง สองนะครับ นี่ลูกชายใหญ่ก็ สิตามมา ร้านนี้ก็อยู่ในใจกลางอยู่หน้าโรงพยาบาลหนองบัวลำภู ห่างมาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเมนูอาหารมีอย่างแน่นะครับ อ่าร้านเพิ่นก็จัดได้สวยงามเนาะเป็นแต่ยามมาอยู่มากิน นี่ของแอร์นะครับนี่ของแอร์แต่ว่าเปิดแอร์ครับมันหนาว หนองบัวลำภูหนาวนะครับสิบหก สิบห้า สิบหกองศากัน ทักทายนะพี่น้อง ทักทายนะ
<laughs>
เออ
ทานข้าวเที่ยงทานข้าวเที่ยง
ทานข้าวเที่ยงว่าสันเด
มาเด้อค่ะมากินข้าว
เดี๋ยวเราเบิ่งเมนูสิมีอย่างมา เมนูแรกมาแล้วครับ ไฮไลท์พวดเนาะ
เออเออเออ
มันเลยเสียด
<laughs> ข่อยมาหนองบัวแหม
นี่ต้มยำปลา
เออ ได้อิหยังสู่เพิ่นกิน
ต้มยำปลาคัง
เออ ก็บ่บอก เออบ่บอกมาตอนนั้นเนาะก็เลยบอกไอ้ดิวดิวดูแลอ้ายเด้อซั่นดอกขายหยังก็เอาไปเพิ่นกินโลดแต่ว่าเก็บเงินเอาสิจ่ายให้ดอกซั่นดอก
เอ อต้มยำ ต้มยำต้มยำน้ำใสปลาคังนะครับ ปลาคังเป็นปลาน้ำโขง เป็นปลาน้ำจืดเนาะปลาน้ำจืดนะครับ
มีหยังของขายในหั่น
เมนูแรก
บ่ เด็กน้อยมาขาย ผู้ใดขายลูกชิ้น จ้า
นะครับเนื้อปลาสดๆเลยนะครับ
เออ
สดๆเลยครับปลาคังนะครับ
โอเคมาหนองบัวเอาของมาให้ลูก <laughs> ก็มาฮอด
ลองชิมดู เป็นไงครับพี่น้อง
อ่าโอเคค่ะ อ๋อติ
โอ้โห จัดจ้านครับจัดจ้าน
เออ
รสชาติปลาเนื้อปลาสดดีมากนะครับ
จ้ะ
ดูครับ
บ่รู้เนาะสิได้ไปแวะหาก่อนนั่นล่ะมาฮอดแล้วจ้ะ
ปลาคั่งด้วยครับ เนื้อเหนียว
อ่า
นุ่มนะครับเหนียวนุ่ม
แกว่ามามื้อเดียวล่ะมื้ออื่นบ่มาดอกว่าซั่น <laughs> อ่าโอเค จ้ะสวัสดีค่ะ
โอ้จัดจ้านจัดจ้าน เดี๋ยวรอเมนูต่อไปครับ
เอาไหม นัด ต้มปลา
เมนูต่อไปครับอันนี้ชื่อว่า <coughs> เมนูอะไรครับ
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ห่วย สาวเสิร์ฟจำเมนูบ่ได้บ้านพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ผัดปูผัดผงกะหรี่ไหม
ค่ะ
เออน่าจะใช่เอาลงตรงนั้นเลยครับ สุดยอดเลยสวยสวย น่ากิน
ตักข้าว โอ้ยังไม่ได้ข้าว
ยังไม่มี
เมนูต่อไป
เออโทษนะครับห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า
เออข้างล่างฝั่งซ้ายมือ
นี่เมนูอะไรเนาะ ผัดหมึกอ๋อผัดหมึก ข้าวมาแล้วครับ นี่ผัดหมึก
อาจารย์ อาจารย์มาสอนเห็บลงโป่งเปงแถมไม่สิรุด อืม
อ๋อ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนไหนที่นั่งนิก
เอารถใครไป
นิกนั่งตรงนี้
เออนั่งตรงนั้นไง
อ่า
แม่นึกว่ารถนิกรถนิกจอดอยู่
อะไรนะ
พอไหม
เปิดที่ เก่งครับ
เพื่อนไม่ได้มาด้วยเหรอ
เอาเอากลับบ้าน
กลับบ้านหมดบ่ ต้มปลาคัง
เที่ยวไหนกันมา
อุ้ย
ไปน้ำตกหลีผี
น้ำตกรีพีเลยรีพีจริงๆรีพีไม่เห็นอะไรเลย
<coughs> ไปค้นหาน้ำตกหลีผีทาง Google
อ๋อ
<laughs> ไปเจอ เขาบอกว่าถึงแล้วแต่เป็นเป็นสะพาน
อืม
สะพานน้ำตก
หนาวข้าว
เอาไว้ทั้ง
ปีกไก่ทอดครับ โอเค
ไม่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 เออ
ปีกไก่ทอดมาแล้ว
นะเอาด้วยแม่จะตักตรงให้ น้าดีไว้ต้มนะลูก
เหลือเหลือลาบปลาเนาะ
เหลือลาบ
อืม
อืม แล้วไปไหนต่อเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนไม่มีที่ไป
เอาข้าวมาให้นิกเนี่ยข้าวที่บัวสั่ง
อืม
ก็จะกลับตัว
นัดอีกไหมนัด
บอบอ ที่บ้านหนาวไหม
สิบห้าองศา
หนาวพอใช้ได้ หนาวพอใช้ได้
อืม
เริ่มขนเอาของขนเอาของในรถขึ้นรถนิก
อืม
จะไม่ได้กลับเข้าไปอีก
อืม
ก็จะ หาเที่ยวตามรายทางถึงบ้าน
แวะตลาดห้วยเดือแล้วก็จะไปแวะโลตัสนาดี
เออไปตลาดห้วยเดือ
มีอะไรไม่น่ามีอะไรไม่ตลาดไม่เดือมันก็เหมือนตลาดทั่วไป
ไปแวะโลตัสไปซื้อ ซื้อของป่าไง
คือของ
มีของปลาอยู่ตรงนี้
มันน่าจะมีอยู่ พวกแมลงพวกสัตว์ป่าพวก ผลไม้ป่านะ
อืม
เมนูสุดท้าย
ลาบปลา
ลาบปลาคังมาแล้วครับเมนูสุดท้าย เดี๋ยวจะสั่งเพิ่มนะ อืม
เนื้อแดดเดียวยังตากแดดไม่แห้งเลยค่ะ
โอ้
แบ่งขายได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
อ่าแบ่งเลยคิดราคามาลด
เขาบอกว่ายังตากแดดไม่แห้ง
นั่นแหละก็ยิ่งดี
ข่าวต่อนะ
ก็กินแล้วก็ไป แห้งมากก็กินไม่อร่อยกินนุ่มๆฮะครบ ครับลาบปลาข้างครับลาบปลาข้าง ของแซ่บปลาแม่น้ำ ปลาน้ำจืดอยู่ส่วนมากอยู่น้ำโขง แม่น้ำสาขา พิสูจน์ความแซ่บของอาหารครับมื้อนี้ ปรากฏว่า ทุกเมนูได้รับความนิยม จากผู้บริโภค
ก็สร้างกันเจ้าของอยากกินเนาะ
<laughs> เรียบร้อย
กินหมึกอันนี้ให้หมดน้อยติด
อืม
อร่อย
อืมครับกินไม่เลยแต่ผมมาซื้อ
มันกินแล้วมันเป็นอาการเลยนะโดนัท
พ่อรู้ไหมว่าพ่อชอบอะไร
อะไร
ก้อย
พอที่สร้างก้อยดีปะนี่ไหม
คือมันกินเข้าไปมันจะอ้วกเลยพี่นิกแบบพุ่ง
อืม อืม
อันนี้ก็คือกันเมื่อกี้กินไป นี่มาทำเลย
บอก คือเพิ่งมาแพ้แบบนี้วะ
มันเรียกว่าแพ้อะไร
หมดเลยครับ
มันเรียกว่าแพ้อยู่
หมดครับ
ก็แพ้แหละ
หมดครับ หมดครับ นี่ซาก ความเสียหาย
อาหารทะเลกินมาได้เลยหมดละ
ปูนี่ไงได้
แม่ซื้อน้ำมาให้ด้วยว่าจะเอาน้ำขึ้นหอค่ะ
อ๋อเลย
แม่แม่ซื้อมาให้เลยก็
นี่ก็เพิ่งซื้อน้ำมา
ฮะ
มึงก็เพิ่งซื้อน้ำมา
อ่าครับบัดนี้เราก็เช็คความเสียหาย ว่าสิหมดจักบาทนะครับ
เดี๋ยว
แล้วเราเช็คบิลนะครับ ครับเมื่อกินเสร็จนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ สะดวกสบายนะครับโอนเป๋าตังเลย เป๋าตุงป่ะ เป๋าตุงเนาะ สแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินเลย มื้อนี้ค่าเสียหายก็พันกับสิบบาทนะครับ เช็คไปแล้วนะครับโอ้มีเจ้าภาพเลี้ยงแล้วนี่ เจ้าภาพนิกเลี้ยง โอนไปเรียบร้อยครับ ครับคลิปนี้ ก็ เอาไว้สำนีสก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปไหม เดินทางต่อหาหม่องเที่ยวต่อนะครับสำหรับนี้ สวัสดีครับ